ตอนเสียงสยอง เซ็นชื่อตรงนี้ค่ะ เกสรชี้ลงในเอกสารการโอนให้กับสรยุทธ ชายหนุ่มหยิบปากกาเซ็นชื่อตามที่เธอบอก ขอบคุณค่ะ นายหน้าวัยกลางคนยิ้มให้เขา นี่ค่ะกุญแจ เธอส่งกุญแจพวงใหญ่ให้ ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของบ้านโดยสมบูรณ์แล้วนะคะ เชิญตามสบายเลยค่ะ ขอบคุณครับ ชายหนุ่มยิ้ม หลังจากนายหน้าขายบ้านกลับไปแล้ว ชายหนุ่มมองดูบ้าน บ้านเก่า เก่าจริงเก่าจัง เขาเดินเข้าไปในบ้าน เฟอร์นิเจอร์เก่าของเจ้าของบ้านคนเดิมถูกคลุมด้วยผ้าสีขาวที่เต็มไปด้วยฝุ่น ทุกอย่างมันดูเก่าไปหมด ดูจากท่าทางคุณเกสรคงดีใจมากที่เขาซื้อมัน อาจจะเป็นเพราะมันอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมาก เธอจึงดีใจ ที่มีคนมาซื้อมันไปซะได้ เธอจะได้ไม่ต้องขับรถมานำเสนอขายไกลๆแบบนี้ ชายหนุ่มคิด สรยุทธเป็นหนุ่มโสด อายุ สามสิบเจ็ด ปี รูปร่างผอมสูง หน้าตาธรรมดา สวมแว่น แต่งตัวทันสมัย เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทเกมแห่งหนึ่ง เขาไม่ค่อยได้ออกมาเจอแสงแดดมากนัก ผิวของเขาจึงดูขาวซีดไปหน่อย หลายวันก่อนเมื่อเขาออกมาขับรถเล่นในวันหยุด จนมาเจอบ้านเก่าหลังนี้มันจึงถูกใจเขามาก เขาอยากจะพักผ่อน อยากอยากออกมาอยู่กับธรรมชาติสายลมและแสงแดดให้มากยิ่งขึ้น บ้านเดี่ยวสองชั้นสี่ห้องนอน แม้รูปทรงจะออกไปทางยุโรปโบราณและถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี แต่โครงสร้างของมันยังดูแข็งแรงมาก แถมยังมีเนื้อที่รอบบ้านกว้างขวาง เจ้าของคงเป็นคนมีฐานะน่าดู คุณเกสรบอกเขาว่าเจ้าของได้รับมันเป็นมรดกมาจากบรรพบุรุษ แต่เจ้าของเป็นคนรุ่นใหม่ที่อาศัยอยู่ในเมือง พวกเขาไม่ต้องการจะมาอยู่ในที่รกร้างห่างไกล แม้ว่าบ้านหลังนี้มันจะตั้งอยู่บนเนินเขาที่มีวิวทิวทัศน์ของท้องทะเลที่สวยงามเกินบรรยายก็ตาม มันดึงดูดใจเขามากตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น ราคาถูกแสนถูก เดินลงไปหน่อยก็ถึงชายหาด ไม่เอาก็โง่แล้ว สรยุทธกระหยิ่มยิ้มย่องที่ได้บ้านหลังใหญ่ราคาโดนใจ สามวันต่อมาหลังจากช่างและบริษัทรับทำความสะอาดแจ้งว่า บ้านพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้แล้ว บ่ายแก่ๆ สรยุทธก็หิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าหนึ่งใบเข้ามายังบ้านพักหลังใหม่ของเขา สรยุทธมองดูตัวบ้าน สวยจริงๆ เขารำพึงออกมา อาทิตย์หน้าค่อยเรียกช่างมาทาสีใหม่ ชายหนุ่มยิ้มแล้วเดินเข้าบ้าน หลังจากเก็บของเข้าครัวเรียบร้อย ชายหนุ่มรินนมแก้วโตและดื่มมันจนหมด เฮ้ย ชื่นใจ สรยุทธรู้สึกอารมณ์ดีมาก ลมทะเลพัดเข้ามาทางหน้าต่างห้องครัว ชายหนุ่มสูดหายใจเข้าเต็มปอด อากาศก็ดีสดชื่นมาก เรานี่มันโชคดีซะนี่กระไร ชายหนุ่มเดินผิวปากออกจากห้องครัวผ่านห้องรับแขกออกไปหน้าบ้าน ต้นไม้กับหญ้ารกๆหายไปหมดแล้ว กว้างกว่าที่เห็นตอนแรกแฮะ สรยุทธมองพื้นที่รอบบ้าน ตรงนั้นน่าจะทำสวนดอกไม้ เอ ตรงโน้นปลูกอะไรดี แล้วหน้าบ้านก็น่าจะมีชุดเก้าอี้สักชุด เผื่อพวกไอ้วินมันจะมากินเหล้า ชายหนุ่มคิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อย เขาเดินดูรอบบ้านไปเรื่อยๆ สรยุทธเดินลงไปยังชายหาดจากทางเดินเล็กๆด้านข้างตัวบ้าน เมื่อมาถึงชายหนุ่มมองดูเวิ้งหาดรูปเกือบจะครึ่งวงกลม มีเนินเขาสูงต่ำล้อมรอบ มีโขดหินเต็มไปหมด พื้นที่หาดทรายไม่ยาวมากนัก สรยุทธคำนวณด้วยสายตา ไม่น่าจะเกิน สองถึงสามร้อย เมตร แม้จะมีโขดหินมากไปสักหน่อย แต่วิวของมันก็สวยงามแปลกตาไปอีกแบบ สวยชิบ เขารำพึงเบาๆ ชายหนุ่มมองดูพื้นทรายสีขาวละเอียด แสงแดดยามเย็นส่องกระทบพื้นน้ำเกิดแสงระยิบสวยงามจับตา วู้ มีความสุขจริงโว้ย สรยุทธร้องตะโกนออกไปในทะเลดังๆหลายครั้ง เขารู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความเครียดจากการงานออกไป คลื่นลูกเล็กๆซัดน้ำทะเลมาโดนเท้าของเขา ชายหนุ่มกระโดดไปมา เขาใช้เท้าเตะน้ำเล่นก่อนจะนั่งลงและกลิ้งตัวไปมาในน้ำอย่างมีความสุข สรยุทธนอนเล่นอยู่บนชายหาดเขาผิวปากรับกับเสียงคลื่นไปเรื่อยๆ ตามองท้องฟ้าสีสวยสดใส เวลาผ่านไปสักพัก อาทิตย์ใกล้อัสดงเต็มที พระอาทิตย์จะตกแล้วกลับดีกว่า ชายหนุ่มคิด สรยุทธกำลังจะลุกขึ้น แล้วมึงจะรีบไปไหน เขาพูดกับตัวเอง เออ บ้านก็อยู่ตรงนั้นเอง นอนเล่นต่ออีกหน่อยดีกว่า เขาล้มตัวลงนอนต่ออีกครั้ง สวรรค์จริงๆ ต้องชวนพวกไอ้วินมากินเหล้าซะแล้ว ชายหนุ่มหลับตานอนฟังเสียงคลื่นไปเรื่อยๆ สายลมเย็นๆทำให้สรยุทธเคลิบเคลิ้ม ชายหนุ่มฮัมเพลงเบาๆ เขาปล่อยความคิดไปไม่เร่งรีบใดๆ ฮึ ชายหนุ่มลืมตาขึ้นทันที เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงหวีดเล็กๆ เหมือนเสียงร้องของนก หรือเสียงของสัตว์อะไรสักอย่างผ่านสายลมมาเบาๆ เอ๊ะ เสียงอะไร สรยุทธพยายามเงี่ยหูฟัง เงียบ ไม่มีเสียงอะไร นอกจากเสียงคลื่น คลื่นกระทบฝั่ง ชายหนุ่มมองไปรอบๆ ก็ไม่มีอะไรนี่นา หาดเนี่ย ไม่เห็นจะมีนกสักตัว เอ๊ะ หรือว่าเราจะหูแว่ว พระอาทิตย์กำลังจะตก อากาศริมทะเลเย็นลงเรื่อยๆ ความมืดกำลังคลืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ ขึ้นบ้านดีกว่าเรา ชายหนุ่มลุกขึ้นปัดทรายแล้วเดินกลับไปยังบ้านพัก หลังอาหารเย็น สรยุทธ์นั่งดูทีวีในห้องนั่งเล่น เออ พวกมึงมาได้เมื่อไหร่ โอ๊ย อาทิตย์หน้าเหรอ นานไปว่ะ ไอ้ตีเหรอ ไม่ ไม่ต้องรอ ค่อยให้มันตามมาทีหลัง มึงกับไอ้ใหญ่มาก่อนเลย เออ พวกมึงต้องชอบบ้านกู ไม่ต้องห่วง บ้านกูใหญ่ มีหลายห้อง พวกมึงนอนกันพออยู่แล้ว เบียร์เหรอ เออ เอามาเยอะๆ เอามาเยอะๆเลย ดีๆ อีกสองวันเจอกัน สรยุทธ์วางสายจากแก๊งคอเหล้าของเขา ชายหนุ่มเหลือบมองนาฬิกาไม้เรือนเก่าที่ติดมากับตัวบ้าน สามทุ่มแล้วขึ้นชั้นบนดีกว่า สรยุทธ์เดินเข้ามาในห้องครัวเขาเปิดตู้เย็น หยิบน้ำดื่มติดมือมาหนึ่งขวด เอ๊ะ ชายหนุ่มหยุดชะงัก เขาคิดว่าเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง สรยุทธ์ปิดตู้เย็นแล้วยืนนิ่งเงียบรอฟังเสียง เงียบไม่มีเสียงอะไร อะไรวะ เมื่อกี้ได้ยินนี่หว่า เขาหยุดอยู่ที่เดิมสองสามวินาที เมื่อไม่มีเสียงอะไร ชายหนุ่มถอนหายใจแล้วหันหลังกำลังจะเดินออกจากห้องครัว เฮ้ย ชายหนุ่มรีบหันหลังกลับ นั่นไง มีเสียงจริงๆด้วย เขาตั้งใจฟังเสียง เสียงนั้นเหมือนเสียงหวีดเล็กๆบางเบา เหมือนมันมาจากที่ไกลๆ อะไรวะ เสียงบ้าอะไรวะเนี่ย เขามองผนัง มองเพดาน มองรอบห้องอย่างแวดระวัง เสียงดังเว้นระยะไม่ถี่มาก เขาพยายามมองหาที่มาของเสียง แล้วสายลมเย็นยามค่ำคืนก็พัดมาโดนหน้าของเขา เสียงลมนี่เอง เสียงหวีดหวิวของสายลมทำให้สรยุทธ์ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เขามองไปทางหน้าต่างแล้วเดินไปปิดมัน ชายหนุ่มเดินขึ้นบันไดเพื่อขึ้นไปยังห้องนอน สรยุทธ์ขึ้นบันไดได้เพียง สามสี่ ขั้น เสียงปริศนาก็ดังขึ้นอีก เฮ้ย นั่นไง เสียงนั่น ชายหนุ่มรีบวิ่งลงบันไดตรงเข้าไปในห้องครัวทันที เขายืนมองครัวด้วยใจเต้นระทึก ไม่ มันไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่ลมแน่ๆ เสียงมันเหมือนเสียงที่ได้ยินที่หาดเมื่อตอนเย็นเลย เขาคิดในใจ ไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงหวีดเบาๆก็ดังขึ้นอีก เสียงอะไรวะ น่าขนลุก ชายหนุ่มเริ่มตื่นตระหนกเขาลูบแขนตัวเอง ยิ่งฟังก็ยิ่งสยองเข้าไปทุกที เฮ้ย เสียงดังขึ้นอีกครั้ง มันทำให้เขาสะดุ้ง ชายหนุ่มหันไปมองทางโต๊ะกินข้าว เขาเดินมาหยุดที่โต๊ะ หยุดยืนฟัง เสียงมันดังตรงนี้ที่โต๊ะ โต๊ะเนี่ยนะ โต๊ะร้องได้ยังไงวะ ชายหนุ่มเริ่มหัวเสีย คราวนี้เสียงหวีดเล็กแหลมดังชัดขึ้นจนเขาตกใจ มันดังต่อเนื่องไม่หยุดฟังดูน่าขนลุก สรยุทธเริ่มหวาดวิตก หรือว่าบ้านนี้มีผี ไม่ เขาไม่เชื่อเรื่องผีหรือสิ่งเร้นลับใดๆ หรือว่ามีใครแกล้งเขา ใช่ ต้องมีใครเปิดเสียงหลอนๆแกล้งเขา หรือว่าจะเป็นนายหน้า คุณเกสรหรือเปล่า เธอเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ ความคิดนี้ทำให้สรยุทธเริ่มโมโห เล่นบ้าเลยวะ ชายหนุ่มโพล่งออกมา เขาเตะเก้าอี้ตัวหนึ่งอย่างแรง มันกระเด็นไปกระแทกเคาน์เตอร์เตรียมอาหารเสียงดังโครม เสียงร้องหวีดหยุดไปในทันที ชายหนุ่มมองเก้าอี้ตัวนั้น มันล้มกลิ้งอยู่บนพื้น เมื่อเสียงปริศนาหยุด เขาถอนหายใจออกมา พรุ่งนี้ต้องคุยกับคุณเกสรให้รู้เรื่อง สรยุทธเดินไปหยิบเก้าอี้ อย่างอารมณ์เสีย พลันสายตาเหลือบเห็นมุมหนึ่งของพรมที่ปูพื้นบริเวณใต้โต๊ะกินข้าวเลิกขึ้น ใต้พรมเขาเห็นอะไรบางอย่าง สรยุทธวางเก้าอี้ลง เขาเดินมาเลื่อนโต๊ะอาหารออก แล้วใช้เท้าเขี่ยพรมออกไปด้านข้าง อยู่นี่เอง ซ่อนเครื่องอัดเสียงไว้ตรงนี้สินะ ชายหนุ่มมองดูพื้น มันถูกเจาะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่าขนาดประมาณหนึ่งเมตร มีแผ่นไม้ปิดช่องนั้นอยู่ ขอบข้างแผ่นไม้ด้านหนึ่งถูกเจาะเป็นช่องลงไปเล็กน้อยพอให้ใช้จับเพื่อเปิดขึ้นได้ เกสร เกสรต้องรู้เรื่องนี้แน่ นายหน้ามหาภัย ขายบ้านให้กู แล้วมาหลอกให้กูกลัว จะให้กูอยู่ไม่ได้ แล้วขายบ้านกลับให้มึงราคาถูกงั้นเหรอ สรยุทธอารมณ์เสีย ฝันไปเถอะมึง ให้กูเจอหลักฐานก่อน มึงได้เข้าคุกแน่ สรยุทธเปิดแผ่นไม้แผ่นนั้นขึ้นอย่างไม่ลังเล อ้าว แทนที่จะเจอเครื่องอัดเสียงหรืออุปกรณ์หลอกลวงที่เขาคิดว่าจะเจอ กลับเจอแต่ความว่างเปล่า และช่องนั้นมันไม่ใช่แค่ช่องเก็บของเล็กๆใต้พื้น แต่มันกลับเป็นทางลงไปยังที่ไหนสักแห่ง เขามองลงไปด้านล่าง มืดชิบ ชายหนุ่มบ่น เขาเปิดไฟฉายมือถือส่องลงไป สรยุทธมองตามบันไดไม้เก่าๆลงไปยังพื้นด้านล่าง อ๋อ ห้องใต้ดิน ชายหนุ่มพูดกับตัวเอง มึงเก็บเครื่องบันทึกเสียงไว้ในห้องใต้ดินละสิ รอเดี๋ยวรอกูก่อน กูจะกระชากหน้ากากมึงออกให้ได้ ด้วยความโกรธและรีบร้อน สรยุทธก้าวเท้าเหยียบลงบันไดไปอย่างเร็ว เขาไม่ทันสังเกตเห็นว่าบันไดไม้เก่าและผุ ก่อนจะถึงพื้น ชายหนุ่มเหยียบขั้นที่ผุ บันไดหัก ทำให้เขาล้มคว่ำตกลงไปด้านล่าง โชคดีที่มันไม่สูงมาก แต่มันก็ทำให้เขาเจ็บได้ไม่น้อย โอ้ยเจ็บ สรยุทธนอนโอดโอยอยู่บนพื้น ชายหนุ่มสูดฝุ่นที่ฟุ้งกระจายขึ้นมาจากพื้นเข้าไปเต็มปอด มือถือกระเด็นไปข้างตัว แต่แสงไฟที่ฉายจากมันไม่ได้ดับ มันยังทำหน้าที่ของมันต่อไป สรยุทธ์ค่อยๆลุกขึ้นนั่งเขาจับไหล่และแขนข้างขวาเจ็บระบม น้ำหนักตัวของเขาทับลงบนแขนของตัวเองเต็มๆดีนะที่มันไม่หักชายหนุ่มคิด กลิ่นในนี้เหม็นอับและอากาศก็ชื้นมากสรยุทธ์ขยับจมูกฟุดฟิตไปมาเขาหยิบมือถือมาส่องดูรอบห้อง เมื่อเขามองไปรอบตัวความเจ็บความโกรธเมื่อครู่หายไปทันที ที่นี่มันอะไรกันวะ ด้านล่างเป็นโถงกว้างไม่เกินสามเมตรเขาเงยหน้าดูทางขึ้น ชายหนุ่มคิดคำนวณในหัว น่าจะสูงสักสี่หรือห้าเมตรไม่เกินนั้น ผนังสี่ด้านเป็นอิฐเก่าฝุ่นเคลอะเต็มพื้นเขามองดูพื้นใกล้ๆมันไม่ใช่ปูนแต่มันเป็นดิน ตัวของเขาเลอะดินไม่ใช่แค่ฝุ่น แล้วสายตาก็ไปหยุดที่บ่อน้ำเก่า บ่อน้ำเหรอชายหนุ่มคิด อะไรวะ ไม่เห็นมีอุปกรณ์อะไรเลยมีแต่บ่อน้ำสรยุทธ์เกาหัว นี่เขาเจ็บตัวฟรีๆเหรอเนี่ย แล้วนี่มันอะไรวะสร้างบ้านทับบ่อน้ำเหรอเนี่ย บ้าเปล่าเนี่ย เขาจ้องมองบ่อมันมีขนาดกว้างไม่เกินเมตรขอบบ่อมีก้อนหินแบบเดียวกับที่ผนังก่อขึ้นเป็นขอบรอบบ่อสองชั้น ข้างๆบ่อมีกะลาเก่าๆคว่ำอยู่อันนึง น้ำในบ่อนิ่งสนิท ชายหนุ่มอดคิดไม่ได้ น้ำจืดหรือน้ำเค็มวะ เขาหยุดไปนิดนึง มันต้องน้ำจืดอยู่แล้วโอ้ยเสียเวลาแถมยังเจ็บตัวอีกเซ็งโว้ย ในนี้ไม่มีอะไรเลยแล้วเสียงมันมาจากไหนวะ เขาพยายามใช้ความคิด อ๋อมันต้องเสียงลมที่เล็ดลอดเข้ามาเสียดสีกับไอ้แผ่นไม้ที่ปิดทางลงมาที่นี่แน่ๆใช่มันต้องใช่พอเราเตะเก้าอี้ล้มคงเพราะแรงสั่นสะเทือนไปโดนแผ่นไม้ทำให้เสียงหยุดสรยุทธ์พยายามหาเหตุผลเพื่อให้ตัวเองสบายใจ ใช่ใช่ต้องเป็นแบบนั้น หลงคิดว่ายายนายหน้านั่นทำซะอีก เขาถอนหายใจออกมา แต่ยายเกสรก็ไม่เห็นบอกเลยว่ามีบ่อน้ำใต้บ้าน บ้าจริงๆเลยสรยุทธ์บ่นก่อนจะเดินกลับขึ้นไปข้างบน เขาก้าวข้ามขั้นบันไดที่หักแล้วเดินขึ้นไปชั้นบนปิดแผ่นไม้กลับตามเดิมแล้วเดินขึ้นห้องนอนที่ชั้นสอง เกือบสิบโมงเช้าสรยุทธ์ลืมตาตื่น เมื่อคืนกว่าเขาจะหลับก็ค่อนรุ่ง หลังจากเข้านอนชายหนุ่มยังได้ยินเสียงหวีดเล็กๆนั่นอยู่ตลอดทั้งคืน มันทำให้เขานอนไม่หลับ การนอนไม่พอทำให้เขารู้สึกมึนหัว แม้เขาจะรู้ที่มาของเสียงแต่การได้ยินมันเป็นเวลานานทำให้เขารู้สึกเหมือนจะเป็นบ้าสรยุทธ์คิดว่าเช้านี้จะต้องจัดการแผ่นไม้นั่นให้สิ้นซาก ชายหนุ่มลุกขึ้นนั่งบนเตียงตาโหลเขาค่อยๆลุกขึ้นเดินงนเงียนไปเข้าห้องน้ำ สองชั่วโมงต่อมาสรยุทธ์กลับมาจากการซื้ออุปกรณ์ในตัวเมือง คราวนี้ละมึงกูจะได้นอนหลับสนิทสักที ชายหนุ่มถือถุงอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆลงจากรถ ยายป้าเกสรก็ไม่ยอมรับสายน่าเบื่อจริง ชายหนุ่มบ่นก่อนจะเดินตรงไปยังห้องครัว สรยุทธ์เลื่อยแผ่นไม้ปิดทางลงออกอย่างรวดเร็ว คืนนี้จะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงอีก เขาเหลือบมองลงไปในห้องใต้ดิน ด้านล่างยังคงมืดสนิท ชายหนุ่มเดินลงบันไดอีกครั้ง เขาซื้อไฟฉายแรงสูงมาใช้ มันให้แสงสว่างมากพอที่จะมองในห้องเล็กๆได้อย่างชัดเจน ชายหนุ่มเปิดมันวางไว้ข้างบ่อน้ำ แบบนี้เขายังชั่วหน่อย ชายหนุ่มตรวจตราดูห้องจนทั่ว มีบ่อน้ำใต้บ้าน เจ้าของเขาคิดได้ยังไงวะเนี่ย สรยุทธ์บ่น จะเอายังไงดีวะ ผนังอิฐก็ดูแข็งแรงมาก จะทำลายคงไม่ได้ มันเชื่อมต่อกับโครงสร้างของบ้าน ถ้าเราถมบ่อ หรือว่าถมห้องไปเลย ก็ต้องขนหินขนดินมากน่าดู แบบนั้นห้องครัวน่าจะเละเทะ สรยุทธ์พยายามคิดหาทางทำลายห้องใต้ดินห้องนี้ โอ้ย ปวดหัวโว้ย อย่าป้าเกสรตัวร้าย มันต้องรู้แน่ว่ามีห้องใต้ดินนี่และไม่ยอมบอกเรา มีหน้าถึงดีใจขนาดนั้น อย่าให้เจอตัวนะมึง ชายหนุ่มโมโหเขาเริ่มฟาดหัวฟาดหาง สรยุทธ์เตะกะลาเก่าๆข้างบ่อน้ำกระเด็นไป เอ๊ะ อะไรวะ พลันสายตาของเขาก็เห็นอะไรบางอย่าง สรยุทธ์ก้มไปมองใกล้ๆบ่อน้ำ น้ำในบ่อนิ่งสนิท ข้างขอบบ่อมีหมุดเหล็กอันใหญ่ปักดินอยู่ มีโซ่เหล็กขนาดใหญ่คล้องอยู่ ชายหนุ่มมองตามสายโซ่ มันลงไปอยู่ในบ่อ โซ่นี่หว่า เมื่อวานไม่ยักกะเห็น สงสัยถังตักน้ำจะตกลงไปในบ่อ สรยุทธ์ไม่คิดอะไรมาก เขาจับโซ่ด้านบนแล้วลองกระตุกมันเบาๆ หนักว่ะ สงสัยน้ำเต็มถัง เขาออกแรงดึงมันขึ้น เสียงหวีดแหลมเล็กดังขึ้นทันทีที่เขาออกแรง ชายหนุ่มปล่อยมือจากโซ่ล้มหงายหลังลงบนพื้น เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ ชายหนุ่มตื่นตระหนก เสียง เสียงมัน เขาหอบหายใจถี่ใจเต้นรัว ไม่จริงใช่ไหม เสียงมันดังขึ้นมาจากในบ่อ เขาจ้องมองน้ำในบ่อตาเขม็ง สองสามวินาทีต่อมา ไม่นะ เมื่อคืนไม่ได้นอน สงสัยเสียงบ้านั่นมันจะตามมาหลอนประสาท ชายหนุ่มกระพริบตาสองสามทีแล้วสะบัดหัวไปมา อย่าคิดมากนะ ไม่มีอะไรหรอก เขาปลอบใจตัวเอง สรยุทธ์ลุกขึ้น มองไปในบ่อแล้วพ่นลมหายใจออกมาทางจมูก เอาวะ ลองอีกที ชายหนุ่มทำใจดีสู้เสือ เขาจับโซ่แล้วออกแรงดึงอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียงหวีดเล็กๆ แต่มันกลับเป็นเสียงหวีดแสบแก้วหูดังสะท้อนขึ้นมาจากบ่อ สรยุทธ์ทิ้งโซ่ ร้องตะโกนเหมือนคนเสียสติแล้วโกยแนบขึ้นไปยังห้องครัวทันที สรยุทธ์นั่งอยู่บนพื้นห้องครัวสายตาจับจ้องอยู่ที่ช่องทางลงห้องใต้ดิน ตัวของเขาสั่น ชายหนุ่มขนหัวลุกเขาไม่เคยหวาดกลัวอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วมันอะไร เมื่อกี้เมื่อกี้มันอะไรกัน ชายหนุ่มไม่กล้าคิดว่ามีอะไรอยู่ในบ่อน้ำนั่นเขากำลังเจอกับเรื่องบ้าอะไรเนี่ย แล้วเจ้าของพวกเจ้าของทำบ้าอะไรไว้ หรือว่ามีคนตาย ศพหรือเปล่าผีผีหลอกแน่ๆ ต้องมีการฆ่ากันตายและเอาศพถ่วงไว้ในบ่อน้ำนั่น วิญญาณเลยออกมาส่งเสียงเรียก นาทีนี้เรื่องผีสางที่เคยรับฟังมาที่เขาไม่เคยเชื่อ มันตามมาหลอกหลอนในความคิดของเขาสรยุทธ์เริ่มเชื่อสนิทใจ และตอนนี้เขาจะทำยังไงกับมันล่ะ ชายหนุ่มคิดอย่างเร็ว ตำรวจกู้ภัยหน่วยแพทย์ใช่เราต้องหาตัวช่วยสรยุทธ์หยิบมือถือออกมาจากกระเป๋ากางเกงด้วยมืออันสั่นเทา เขากดผิดๆถูกๆจนปลายสายพูดออกมา สวัสดีค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งมีอะไรให้ช่วยคะ ผมครับครับผมคุณคุณตำรวจโอ้ย เสียงของเขาสั่นพูดตะกุกตะกักก่อนที่สรยุทธ์จะร้องออกมาแล้วสลบไปสรยุทธ์ลืมตาตื่นเขาพยายามปรับสายตา ชายหนุ่มนอนอยู่บนพื้นหน้าบ่อน้ำ โอ้ยเจ็บสรยุทธ์เจ็บท้ายทอยมากเขารู้สึกเหมือนหลังหัวจะแตก เกสร หน้าของยายป้าในหน้าขายบ้านปรากฏตรงหน้าของเขา ทำไมไม่รับสายผม ก็มานี่แล้วไง เกสรตอบด้วยใบหน้าเรียบเฉย โอ้ยสรยุทธ์พยายามขยับตัวเขาจะใช้มือจับท้ายทอยแต่เขาไม่สามารถขยับตัวได้ ชายหนุ่มรู้สึกตัวชาเมื่อมองไปรอบๆเขาอยู่ในห้องใต้ดิน ทำไมผมมาอยู่ที่นี่แล้วทำไมถึงขยับตัวไม่ได้ เกสรมองหน้าเขาเธอกำลังโยนกระเป๋าเสื้อผ้าข้าวของของเขาลงไปในบ่อน้ำ ของของผมคุณทำอะไร อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยค่ะเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เสร็จเสร็จอะไรสรยุทธ์มึนงงเขาพยายามจะมองดูภาพต่างๆให้ชัดเจน เกสรไม่ตอบเธอหันหลังให้เขา เวลาผ่านไปเกือบห้านาทีสรยุทธ์เริ่มมีสติ เขารับรู้ว่ามีอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างที่ผิดปกติ เกสรมันกำลังทำอะไร แล้วทำไมเขาไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้ มึงมึงกำลังทำอะไรทำไมกูขยับตัวไม่ได้มึงทำอะไรกู ก็แค่ไม่อยากให้ทรมานก็เท่านั้น เกสรหันกลับมาทะลุจากบ่อมานั่งยองๆข้างๆเขา มึงทำอะไรกู ยาชานิดหน่อยเกสรยิ้ม เอจะว่าไปมันก็ไม่นิดหน่อยนะ หน้าตาของเธอดูอ่อนโยนจนน่าใจหาย เกสรหันกลับไปยังบ่อน้ำเธอค่อยๆออกแรงดึงโซ่ขึ้นจากบ่อมาวางกองไว้ด้านข้าง เธอดึงมันขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้มันกองทับกันสูงมากทีเดียว โซ่นั่นต้องยาวมากแน่ๆ สรยุทธคิดในใจ ปล่อยกูอีชั่ว มึงจะทำอะไร สรยุทธรู้สึกหวาดกลัวมาก เขาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา อย่าถามมากน่า เดี๋ยวก็รู้ เกสรหยุดดึงโซ่ เมื่อเธอคิดว่าน่าจะพอแล้ว เธอหยิบกะลาเก่าข้างบ่อขึ้นมา เกสรกำลังจะทำอะไรบางอย่าง สรยุทธมองไปที่ขอบบ่อน้ำ มีมีดเล่มเล็กวางอยู่ มันจะฆ่าเรา เรารู้ความลับของมัน มันต้องการฆ่าเราปิดปาก ชายหนุ่มคิดในใจด้วยความหวาดกลัว เขาเริ่มอ้อนวอนขอชีวิต อย่านะ อย่าฆ่าผมเลย เขาตะโกนออกมา ผมสัญญาจะไม่บอกใครว่ามีศพในบ่อ ปล่อยผมไปนะ ผมขอร้อง สงสารผมเถอะ สรยุทธขอความเมตตา นาทีนี้เขากลัว กลัวตายมากจนเกินจะบรรยาย อะไร ในนี้น่ะเหรอ มีศพ เกสรทำหน้างง เธอถือมีดมาทางเขา ใครบอกว่ามีศพ เธอยิ้มกับเขา เมาหน้า ใช่ศพซะที่ไหน อ้าว แล้วอะไร มีอะไรในบ่อนั่น ชายหนุ่มรู้สึกมึนงง เขาจ้องเกสรไม่วางตา ก็ดูเอาสิ ในหน้าเกสรนั่งลงตรงขอบบ่อน้ำ เธอวางมือลงบนผิวน้ำ แล้วใช้หลังมือแกว่งผิวน้ำไปทางซ้ายสามครั้ง กลับมาทางขวาสามครั้งก่อนจะพูดว่า ไคมาน่าไซเรน ภูตสมุทรแห่งข้าจงมารับเครื่องสังเวย แล้วเกสรก็ลุกขึ้น เธอก้าวถอยห่างออกจากบ่อน้ำสองสามก้าว สังเวย สังเวยเหรอ เมื่อเกสรพูดจบชายหนุ่มตกใจสุดขีด อย่านะ อย่าทำนะนางแก่บ้า มึงจะทำอะไร ปล่อยกูไปนะ ขอร้องล่ะ สรยุทธกลัวจนน้ำตาไหล แต่แล้วเขาก็ต้องหยุดเมื่อรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่าง มันขึ้นมาจากบ่อน้ำนั่น แม้เขาจะขยับไม่ได้แต่ประสาทสัมผัสของเขา ก็ยังสามารถรับรู้ได้ทุกอย่าง ไม่กี่วินาทีต่อมาน้ำในบ่อน้ำก็พุ่งกระจายออกมาอย่างแรง มันกระจายออกเป็นวงกว้าง ทั้งเกสรและสรยุทธต่างพากันเปียกปอนไปหมด แล้วร่างร่างหนึ่งก็ค่อยๆโผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมา มันลอยตัวอย่างช้าๆอยู่ที่ปากบ่อ สรยุทธจ้องมองมันตาไม่กระพริบ เขาตื่นตระหนกหัวใจเต้นแรง ชายหนุ่มเบิกตาโพลง มันตัวอะไร ตัวบ้าอะไรวะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย สรยุทธตกใจจนคุมสติไว้ไม่อยู่ เขาร้องตะโกนโวยวาย ชายหนุ่มจ้องมองร่างอมนุษย์ที่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมากตนหนึ่ง ร่างกายของมันผ่ายผอม ซีดขาว ที่ลำคอของมันมีโซ่พันธนาการอยู่ แม้ลำตัวช่วงบนของมันจะดูคล้ายมนุษย์ แต่หัวของมันล้านเลี่ยน มีครีบเหมือนปลาตั้งแต่หน้าผากยาวลงไปจนถึงด้านหลัง ดวงตากลมโต สีหมอกเทา ไม่มีลูกตาดำ ไม่มีจมูก หูมีลักษณะคล้ายเหงือกปลา ปากของมันกว้าง ฟันซี่ใหญ่แหลมคมโผล่ออกมานอกปากอย่างชัดเจน ผิวหนังคล้ายเกล็ดปลา แขนสองข้างของมันมีมือขนาดใหญ่ที่มีพังผืดติดกันอยู่ทุกนิ้ว ร่างของมันลอยขึ้นลงอยู่ในบ่อน้ำทำให้เห็นลำตัวท่อนล่าง ลำตัวของมันลักษณะเหมือนปลา ไม่ มันเป็นเงือก มันเป็นเงือกที่หน้าตาน่าเกลียดมาก ร่างนั้นจ้องมองดูสรยุทธ์ที่นอนอยู่บนพื้น มันส่งเสียงร้องหวีดแหลมเล็กเสียดแทงเข้าไปถึงโสตประสาท ปล่อยกู ปล่อยกู ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที สรยุทธ์ร้องไห้ออกมา เขารู้แล้วว่าที่มาของเสียงสยองที่เขาได้ยิน คือเสียงของมันนี่เอง ไม่ใช่เสียงวิญญาณขอความช่วยเหลือ แต่เป็นเสียงของเงือกไซเรนที่ต้องการจะกินเขาต่างหาก หยุดร้องสักทีเถอะนะ เกสรมองหน้าเขา ถ้าไซเรนชอบของสังเวยที่ไม่มีชีวิต ฉันฉีดยาให้แกตายไปนานแล้ว ไม่ต้องมาทนฟังแกร้องเป็นบ้าเป็นหลังแบบนี้ เกสรพูดออกมาแล้วเธอก็ถอนหายใจ ขอเลือดหน่อยนะ อย่านะอีบ้า ปล่อยกูนะ เกสรไม่สนใจเขา เธอใช้มีดกรีดไปที่ข้อมือของชายหนุ่ม เลือดของเขาไหลออกมา เกสรเอากะลาเก่าใบนั้นรองเลือดไว้ และเมื่อได้เลือดตามที่ต้องการแล้ว เกสรเดินกลับไปหาอสูรทะเลตัวนั้น ครั้งนี้ฉันไม่ต้องการเงินนะคะ ฉันขอย้อนเวลาชีวิต ขอกลับไปสาวขึ้นอีกสักยี่สิบปีก็พอค่ะ ไซเรนดึงเกล็ดหนึ่งอันใส่กะลาแล้วพ่นน้ำลายของมันตามลงไป เกสรยิ้มแล้วพูดว่า เชิญค่ะ เครื่องเซ่นของท่านอยู่ตรงนั้น หลังจากนั้นเธอก็เดินหลบไปด้านข้าง สรยุทธ์มองการกระทำของเธออย่างสิ้นหวัง ภูตสมุทรจ้องสรยุทธ์มันแสยะปากกว้างของมันอ้าออกแล้วคืบคลานเข้าหาเขาอย่างเร็ว อย่า ชายหนุ่มร้องได้เพียงคำเดียว ร่างของเขาก็ถูกคาบลงบ่อน้ำหายไปต่อหน้าเกสร เกสรรีบดื่มเลือดของสรยุทธ์ปนเกล็ดและน้ำลายของไซเรนทันที หลังจากนั้นเธอจึงโยนโซ่ข้างบ่อทั้งหมดกลับลงไปในน้ำ สองวันผ่านไป ขอโทษครับ คะ เกสรหันไปตามเสียง หญิงสาวยืนอยู่หน้ารั้วพร้อมป้ายอันใหญ่ เออ ผมไม่แน่ใจว่านี่ใช่บ้านของยุทธหรือเปล่า ยุทธ เกสรทวนชื่อ สรยุทธครับ มันเป็นเพื่อนผม มันบอกว่ามันซื้อบ้านอยู่แถวนี้ ผมกับเพื่อนขับหาอยู่ตั้งนานไม่เจอเลย แถวนี้เจอหลังนี้อยู่หลังเดียวเนี่ยครับ น่าจะใช่ วิวัฒน์ยิ้ม เอ ไม่น่าจะใช่หรอกค่ะ เพื่อนของคุณบอกทางผิดหรือเปล่า บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณพ่อของดิฉันเอง ท่านเพิ่งเสียไป ดิฉันกำลังจะติดป้ายขายนะคะ อ้าวเหรอครับ เอาไงวะไอ้ใหญ่ วินขอความเห็นเพื่อน ไม่รู้ว่ะ สงสัยต้องกลับก่อน ติดต่อมันไม่ได้ด้วย ใหญ่พูด เออ ก็ดี กูก็เหนื่อยแล้วเนี่ย เออ ขอบคุณมากนะครับ วิวัฒน์หันมายิ้มให้เกสร สองหนุ่มกำลังจะเดินไปขึ้นรถ คุณคะ เดี๋ยวค่ะ นี่นามบัตรฉันค่ะ ฉันเป็นนายหน้าขายบ้านด้วย ไม่ทราบสนใจบ้านดิฉันไหมคะ ขายไม่แพงนะคะ หลังนี้เหรอครับ วินกับใหญ่มองตัวบ้าน สองหนุ่มมีทีท่าอึกอัก ผมว่ามันไกลไปหน่อย ใหญ่พูดขึ้น หลังอื่นก็มีค่ะ ฉันมีบ้านและที่ทางสวยๆอยู่หลายแห่ง ถ้าสนใจติดต่อได้เลยนะคะ หญิงสาวยิ้มให้เขา อ๋อ ครับ ชายหนุ่มรับนามบัตรมาแล้วกลับไปขึ้นรถขับจากไป เกสรมองสองหนุ่มแล้วยิ้มมุมปาก ติดป้ายต่อดีกว่าเรา เธอกลับไปติดป้ายประกาศขายไว้ที่รั้วหน้าบ้านอย่างมีความสุขขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ